ครับที่นี้นะครับเป็นที่บ้านวังเบนนะครับอำเภอทองแสงผันอุตรดิตถ์วันนี้พวกเราทุกคนมีภารกิจนะครับในการทำงานตรวจสอบและเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับมะม่วงที่แก้วขมิ้นมะม่วงแก้วขมิ้นที่ที่วังเบนนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Additional นะครับ ดร. Gon Sukkasem นะครับวันนี้เป็นบรรยากาศเป็นยังไงครับคุณป้าแมว
อ๋อดีค่ะ อากาศดีไม่ร้อนมาก
ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาทำการเก็บผลกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
น้องซีเป็นยังไงบ้างกับการที่เรามาดูแลที่นี่โดยการใช้โดรนและ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ดูแล เป็นยังไงบ้างครับที่นี่
ลูกดกแล้วก็สวย
ครับ
ผิวสวยครับ
สวย
ผิวสวยเดี๋ยวเราจะพากันไปดูด้วยว่าดกยังไงน้องตีเป็นไงบ้าง
สวยเนียน ครับ
ความรู้สึกที่ได้มาดูแลที่นี่โดยใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง
ก็รู้สึกว่ากิ่งก้านสาขามันก็ออกดีครับ ใบก็สวยครับ ลูกกระดกครับ
ครับ น้องซีลองสัมภาษณ์คุณป้าซิคุณป้าได้มาตรงนี้เป็นยังไงเห็นมะม่วงที่ดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวยดีจ้ะ
ตื่นเต้นไหมอ่ะ
ตื่นเต้นจ้ะไม่เคยเห็นสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ
อ๋อ คุณป้ารู้ไหมครับว่าสวนของคุณป้าแมวที่นี่ของคุณตะกรเนี่ยดูแลด้วย อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวไม่ได้ใช้สารเคมีตัวอื่นไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวอื่นร่วม
เนาะ
ใช่ครับ อ๋อไม่ไม่ไม่น่าเชื่อใช่ไหมจากผลผลิตที่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะสัมภาษณ์คุณลุงด้วยว่าเป็นยังไงบ้างครับได้ไปเห็นที่นี่เพิ่งมาครั้งแรกหรือเปล่าครับที่นี่
ครับเพิ่งมาครั้งแรกครับ มาดูไอ้ผลผลิตของมะม่วงครับ
สวยดีจ้ะ
แก้วขมิ้นครับ มันก็สวยดีครับ แต่ลูกดก
ต่อจากนี้เราเราจะเป็นการที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับคือมะม่วงที่วังเบนนี้เดี๋ยวก่อนจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยผมจะไปสัมภาษณ์นะครับผู้ที่มามีส่วนร่วมในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้ด้วยนะครับซึ่งมาเป็นครั้งแรกเหมือนคุณป้าเออคุณลุงชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสมัยศรีทนครับ
คุณลุงสมัยและคุณป้าชื่ออะไร
สวยค่ะ
อ่าครับทั้งสองท่านก็เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกรู้สึกบ้างยังไงบ้างครับกับมะม่วงที่เห็นเป็นไงบ้าง
จ้ะ มันสวยดีจ้ะเนี่ยไม่เคยเห็นเลยเนี่ยยายอ่ะ
โอ้โหครับ
อืมสวยจริง
ลูกโตด้วย
เคยเห็นที่อื่นมาไม่เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ๆไม่ไม่ไม่เป็นแบบนี้จ้ะ
อืม
แบบนี้ยายกำลังไม่เคยเห็นเนี่ย
แล้วครับจากการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง เพียงอย่างเดียวนะครับ
มีแมงก็ไม่มีเลย
อืมมันเหมือนกับเราใช้ยาฆ่าแมลงแบบไม่ได้ใช้ครับเพราะ
ดี ใช่
ตกใจหมด
ว่าดูแล้วมันดีมากใช่ไหมครับ
ครับผม ครับครับผิวสวยดี
อืมดก
เป็นอย่างนี้เกือบทั้งสวนนะครับ
ดกครับ ดกเยอะมากครับ แล้วก็ลูก จะขาวผิวจะเนียนครับ ผิวเนียนใส
อืม
รุ่นก่อนมันจะเป็นจุดดำๆครับพี่แต่
อ๋ออันนี้คือรุ่นที่สอง
แต่ รุ่นรุ่นสองฉีดสามถึงห้าวันครับ
ฉีดนี่คือฉีด
ฉีด อาร์ ดี สองห้าหนึ่งครับ
เพียงอย่างเดียว
ครับ อย่างเดียวครับ
อืมถ้าเกิดหลายๆคนไม่รู้คิดว่าใช้ยาป้องกันแมลงพวกยาฆ่ายาอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่เราไม่มีนะ
ไม่ได้ ครับ ไม่มีครับ
โอเคใช่ครับ ก็ ในเรื่องของ เอ่อลำต้นเอง
ก็สมบูรณ์ครับสมบูรณ์ขึ้นครับ
สมบูรณ์ ไม่มีการแห้ง ขนาดอยู่ในฤดูที่ว่าร้อน
และร้อนจัดไม่ไม่แห้ง
นะครับแต่ก็ยัง ยังถือว่าดี
สู้สู้ไหว
ครับ สู้ไหวครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมีส่วนในการทำให้ต้นพืชมีความแข็งแรงอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
แล้วก็กิ่งก้านสาขาใบผลอะไรทุกอย่างดีหมดครับ เดี๋ยวเรามีเครื่องมือมาตรวจสอบวัดสีใบกันเนาะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีเครื่องมือมาตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของดินเดี๋ยวเราจะมา
ครับ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี